ปลาแดกหน่อย แซ่บ คักคือหยัง
มะอึกค่ะ หอมค่ะ กระเทียมค่ะ เผานะคะ เผาแล้วก็มาใส่พริกผงค่ะ เผาให้มันหอมๆเลยค่ะ ตำแจ่วเด้อมื้อนี้เด้อ ใส่พริกผงนะคะ มะอึกก็คือบักเอิกค่ะ หรือบักเขือข่ายนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ หอมแดงกระเทียมจ้า ใส่เข้าไปนะจ้า ใส่เข้าไปจ้า ตำจ้า ตำจ้า ตำให้มันแหลกๆนะคะ ตำให้มันแหลกๆเลยนะจ้า แหลกจ้า เสร็จแล้วก็ใส่บักเอิกเผานะคะ ก็คือเอาเปลือกมันออกก่อนนะคะ เพื่อเพิ่มความเปรี้ยวของมะอึกนะคะ มาสิเฮ็ดให้มันนัวขึ้นตัวลองเฮ็ดเด้อจ้ะ ลองเบิ่งตำให้แหลกจ้ะ ใส่ผงนัวลงไปจ้ะ นัวๆจ้ะ มักนัวหลายก็ใส่หลายจ้ะ แล้วก็ใส่ ปลาร้าค่ะ มีแค่นี้แหละค่ะ ใส่ปลาแดกแค่นี้แหละค่ะ มีแค่นี้ค่ะ ตักใส่ถ้วยแล้วแล้วฟ้าวไป
อืม ลืมใส่ไม้ ใส่แล้วบัดนี้ เอา นึ่งปลาค่ะ เว้าใหม่ซะ นึ่งปลาค่ะ แจ่วบักอึก เห็ดนางฟ้า ผักหนอกหนึ่ง ใบบัวบกหนึ่ง ดอกแคค่ะ ผักกระโดน ผักโขม ผักขม ผักปัง แซ่บหมด ผักปัง ผักกาดดอก หรือผักกาดกระจอน บางคนก็เอิ้นผักกาดซ้อม แซ่บ นึ่งปลากับแจ่ว แจ่วก็ตำเองแซบๆจ้ะ ใส่บักพริกแห้ง บักพริกอันเผา บักพริกเผานะ บักพริกขั่วน่ะนะ อืม ปลาก็ปลาบู่ค่ะ อาศัยอยู่ในฝั่งคงคาล่ะ นางเอื้อยเป็นลูกกำพร้าค่ะ แต่นางจุ๋ยบ่ได้เป็น แซ่บ เนื้อปลาบูมันแซบ มาก มันสีขาวมันสีแบบ มันอร่อยกว่าปลาช่อนอะ เห็ดนางฟ้า นางลมข้างล่างอย่างกระซังมันเถอะ อืม ตำใส่ปลาแดก ปลาแดกหน่อย แซ่บ ผักคือหยัง อืม หน้าเหลื่อมเมาๆนะเด้อค่ะ แล้วแต่มันสิเหลื่อมดอกไป ธรรมชาติ อืม ต้มก็แซ่บเลยนี่ปลาบูค่ะ ต้มส้ม ใส่บักขาม ที่หนึ่งแปดเทื่อพุ่นละ สามตัวเจ็ดสิบห้าบาท แซ่บ ก้างบ่ค่อยมีเด้ปลาบู แซ่บหลายก็แม่นแจ่ว คุยกินก็ได้ ตำแจ่วก็บ่ต้องตำเผ็ดค่ะเจ้าของดอก ตำพอดีแซ่บ อืม ผักกาดดอก อยากกินข้าวแต่กับแจ่วกับผักนี่นะ แซ่บ ลวกหน่อข่าไปซั่นค่ะ อืม หน่อข่าลวกบ่ได้ ลวกได้อยู่แต่ว่ามันมันบ่คักคือนึ่งเด้อ นึ่งแซ่บ ข่านี่สิมีสองแบบเด้อค่ะ ข่าบ้าน ลำใหญ่ๆที่เขาเอาอ่ะ เอาหัวมันมาขายน่ะ ข่าบ้านเนี่ย อีกแบบนึงก็เป็นหัวเล็กๆนะหอมๆอ่ะ แล้วก็ รส จะมีความเผ็ดมากกว่า จะมีความหอมมากกว่า ข่าน้ำเขาเอิ้นเนาะ ทางบ้านเอิ้นข่าน้ำ แต่ไม่รู้ว่า จะเรียกเหมือนกันไหม ยับออกอยู่ บ่ค่อยมีก้างบ่ไม่ได้หมายถึงว่าไม่มีเลยนะคะ อืม อืม ผักนอกเนี่ยมันติดฟัน บ่แม่น ผักโขมผักโขมแซ่บๆอ่ะ ผักปังค่ะ คัก แซบคักแม่นนึ่งปลา แซบคัก พุ่นน่ะ ก้างมีแต่ว่ามีบ่หลาย อือหือ อืม อืม อือหือ อืม อืม เดี๋ยวอยู่มันต้องระวังแน่เด้อ ผักเนาะ ตอนปลาแดกก็คัก ดอกแค่หลังบ้านแล้ว หมดละตัวนึงละ กินเก่งเนาะ เป็นตะเลียงบ่ไหวดอก อืม ตอนมัน สุดๆ สุดๆก็คือ อาหารที่ เราเคยอยู่เคยกิน แซ่บสุดอะ ปลานึ่ง ลวกผัก อืม แจ่วปลาแดก ส้มผักตัว เข้ากันดีแท้เด้ ส้มผักอันนี้นะอยู่นี่นะ เขาลวกว่าวะ มันว่า มันส้ม มันไม่เปรี้ยวไหมคะ หนองคายเด้อแซบเด้อส้มผักนี่หนองคายเด้อตลาดแจ้งสว่าง โอ้ย บอกเลย ไปซื้อโลด ร้านยายที่ขายอั่นส้มผักหลายๆค่ะ แล้วขายสิบบาทห้าบาทดอก โอ้ย บอกโลดเขาว่าโอ้ยนี่คือ ที่หนึ่งเลย แซบ แซบหมดคูส้ม หนองคายนี่สิมีหนังหมูเด้ แต่บ่มีคือสกลคือส้มตีนคือสกลเด้ ตีนงัว อืม ส่งยาวแล้ว สิไปต่อทางนอกแล้วค่ะ เบิ่งดูเห็ดเห็ดทุเรศเนาะมึงนะบอกคืออิหยังขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนจ้ะสวัสดีค่ะ